โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาเก็บตกความสำเร็จของเมือง Fontaine ที่ตัวของมันนั้นจะมาในรูปแบบของ quest ประจำวัน ที่ผมหาได้ใน patch สี่จุดศูนย์ นะนะโดยผมก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องของ quest คร่าวๆพร้อมกับบอกวิธีการและเงื่อนไขของ quest แต่ละ quest ซึ่งมันจะมี quest ประจำวันไหนมีความสำเร็จบ้างก็มาดูกันเลยดีกว่า โดย quest ประจำวัน quest แรกนั้นจะเกี่ยวข้องกับ quest เรื่องเล่าจากนครว่าการ Fontaine โดยใน quest นี้นั้นจะสุ่มมาในรูปแบบของ quest ประจำวัน ซึ่งการจะได้รับความสำเร็จจาก quest ประจำวันนี้นั้นเราจะต้องทำ quest ประจำวันนี้ทั้งหมด สาม ครั้ง ซึ่งก็จะเป็นสถานการณ์ สาม รูปแบบที่ต่างกัน โดยสถานการณ์ที่ หนึ่ง ก็จะเกี่ยวข้องกับอิซาโดราที่ดูเหมือนว่าตัวของเธอนั้นทำเอกสารบางอย่างหาย แล้วก็ต้องเดินตามหาเอกสารของเธอตามเมลูซีนไป ซึ่งเอกสารของเธอนั้นเธอวางลืมไว้ที่ร้านกาแฟ ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็คือสถานการณ์ที่หนึ่งโดยสถานการณ์ต่อไปนั้นเราก็ต้องรอให้มันสุ่ม quest นี้ได้ขึ้นมา แล้วก็ไม่ใช่สถานการณ์ซ้ำกับ quest นี้โดยสถานการณ์ที่สองนั้นจะเกี่ยวข้องกับเจ้าของร้านของเล่น ที่ดูเหมือนว่าตัวของเขาจะมีปัญหาทางด้านการขอเอกสาร เราจะต้องไปตามหาแบบฟอร์มเอกสารมาช่วยตัวของเขาเป็นสำเนาทดแทนของตัวเอกสารที่หมดไป ซึ่งเราก็ตาม quest ไปขอที่แอสเทลแล้วก็ไปคุยกับคารอนก็จะเป็นอันเสร็จโดยเราก็จะได้แบบฟอร์มกลับไปให้ตัวของรีฟมันก็จะเป็นอันเสร็จในสถานการณ์ที่สองนั่นเอง ซึ่งต่อไปเราก็ต้องรอสถานการณ์ที่สามนั้นสุ่มขึ้นมา โดยสถานการณ์ที่สามนั้นจะเกี่ยวข้องกับตัวของสเตลซึ่งก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในส่วนนี้นั้น ในระหว่างที่ตัวของเธอนั้นดูละครอยู่ ตัวของบาเรลหมาของเธอนั้นก็ได้หายตัวไป ซึ่งเรากับบาสซีนนั้นก็ต้องออกตามหาตัวของบาเรลกัน โดยการตามหาตัวของบาเรลนั้น เราจะต้องวิ่งออกไปทางนอกเมือง ตามตัวของเมลูซีนบาสทีนไป แต่นี่ผมวิ่งมาล่วงหน้าเลยนะ ซึ่งเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นอันเสร็จ quest นี้ เราก็นำบาเรียนั้นกลับไปให้ตัวของสเตล มันก็จะเป็นอันเสร็จใน quest สถานการณ์ที่สามนี้เลย และเมื่อเราเสร็จ quest นี้ในสามรูปแบบเรียบร้อยแล้วนั้น เราก็จะได้รับความสำเร็จจาก quest นี้มา ซึ่ง quest ก็มันมีโอกาสสุ่มได้ซ้ำอันเดิมอะนะ ก็ลุ้นเอาให้สุ่มได้สามรูปแบบละกัน ด้วยความสำเร็จจาก quest ประจำวันนั้นต่อไปนั้นจะเกี่ยวข้องกับจิตรกร ซึ่งก็จะเป็น quest ที่มีชื่อว่าสุนทรีวิจารณ์ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับจิตรกรดีเพียริส จิตรกรผู้ที่สงสัยศาสตร์ในการวาดรูป ว่าการใช้กล้องวาดรูปกับการวาดรูปนั้น มันมีบางอย่างที่แตกต่างกัน ซึ่งเขานั้นก็กำลังจะพิสูจน์สิ่งเหล่านี้โดยเรามาพูดถึงความสำเร็จที่เราจะได้จาก quest นี้กันดีกว่า โดยเงื่อนไขคือเราจะต้องช่วยเหลือตัวของเขาทั้งสามครั้ง ซึ่งก็จะเป็นสามรูปแบบเช่นเดิม โดยในรูปแบบที่หนึ่งนี้นั้น ตัวของเขาจะให้เราไปถ่ายภาพใต้น้ำเมื่อมาเป็นแบบให้เขาวาดรูป ซึ่งในครั้งที่หนึ่งนี้นั้นเราก็แค่ถ่ายภาพแล้วกลับนำไปส่งให้เขา ซึ่งเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอครั้งต่อไปที่ quest นี้สุ่มมา ในครั้งที่สองนั้นก็จะสุ่ม quest ให้เราไปถ่ายภาพใต้น้ำอีกเช่นเดิม เพื่อให้เขานั้นนำมาทำเป็นภาพประกอบภาพแรก และนำมาวาดรูปลงผ้าใบของเขา เพื่อนำมาวิเคราะห์ความแตกต่างจากภาพภาพแรก โดยภาพถ่ายในคราวนี้นั้น เราจะต้องถ่ายโขดหินใต้น้ำไปให้เขา เพื่อให้ตัวของเขานั้นนำมาเป็นแบบวาดรูป ซึ่งเมื่อถ่ายเสร็จก็นำรูปไปให้เขา ซึ่งมันก็จะเป็นอันเสร็จใน quest ครั้งที่สองนี้เลย เราก็ต้องรอ quest ครั้งที่สามสุ่มมานะ เมื่อเราได้รับ quest นี้ในครั้งที่สามนั้นดูเหมือนว่าในตอนนี้เขานั้นจะประสบปัญหากับสีหมดตัวของเราก็จะต้องเข้าเมืองไปซื้อสีให้เขาเพราะเขานั้นไม่อยากละทิ้งจากการวาดรูปในระหว่างที่กำลังไฟติดแล้วต้องเข้าเมืองไปหาบูติคัสเพื่อซื้อสีจากเขาและเมื่อซื้อสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นเราก็นำสีกลับไปให้ตัวของเขากันซึ่งเพียงเท่านี้มันก็จะเป็นอันเสร็จ quest ในส่วนของครั้งที่สามซึ่งในส่วนนี้นะมันก็จะตรงตามเงื่อนไขที่เราจะได้รับความสำเร็จมาแล้วแต่เรานั้นก็ยังจะไม่ได้ความสำเร็จเราจะต้องรอ quest ประจำวันสุ่มมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับ quest นี้นั่นเอง โดยหลังจากที่เราช่วยเหลือเขาทั้งสามครั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วในครั้งที่สี่มันก็จะสุ่ม quest ประจำวันมาเหมือนเดิมแต่ในครั้งนี้นั้นตัวของเรานั้นจะไม่เจอตัวของเขาซึ่งเราก็ต้องออกตามหาบริเวณรอบๆซึ่งเมื่อเราตามหาเขาเจอเรียบร้อยแล้วนั้นดูเหมือนว่าในตอนนี้นั้นเขากำลังวิตกกังวลเกี่ยวกับการวาดรูปของเขาเกี่ยวกับองค์ประกอบศาสตร์และศิลป์ในการวาดภาพซึ่งก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้นั้นเขากำลังกลุ้มใจและหมดไฟอยู่ก็เลยออกมาเดินเล่นสักพักอะนะซึ่ง quest ในวันนี้นั้นก็ไม่มีอะไรมากเลยแค่คุยกับเขาเราก็ได้รับความสำเร็จมาแล้วซึ่งมันก็จะเป็นการจบไปและได้รับความสำเร็จอะนะ โดยรูปแบบของ quest ประจำวันนี้นั้นก็ยังจะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการตามหาอาหารมาให้ตัวของเขาซึ่งอาหารนั้นก็คือ garlic baguette โดยที่การทำอาหารนี้นั้นเราจะต้องมีสูตรอาหารซึ่งสามารถซื้อได้ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งเมื่อวาร์ปมาถึงเรียบร้อยแล้วนั้นก็สามารถวิ่งตามผมมายังร้านขายอาหารนี้ได้เลย ซึ่งสูตรอาหารก็คืออันนี้นั่นเองก็สามารถซื้อได้จากตรงบริเวณนี้นะและหน้าตาของอาหารก็จะประมาณนี้เลย โดยความสำเร็จต่อไปนั้นจะเกี่ยวข้องกับร้านกาแฟของ อาร์ เอส ในความสำเร็จนี้นั้นเราจะต้องชงกาแฟให้สมบูรณ์ทั้งหมดสองครั้งบวกกับสอบการเป็นบาร์เทนเดอร์อีกหนึ่งครั้งโดยตัวเรานั้นจะต้องชงกาแฟถูกต้องตามสูตรซึ่งในส่วนนี้นั้นเขาก็จะบอกสูตรแต่ละเมนูโดยในส่วนนี้นั้นผมโชคดีมากที่ได้กาแฟตาสว่างสองครั้งติดเลยเพราะมันใช้แค่กาแฟหนึ่งส่วนแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งส่วนโดยใน quest นี้หลายคนอาจจะมีปัญหาในการใส่วัตถุดิบก็เพราะว่าการแปลไทยในส่วนนี้นั้นก็อาจจะทำให้เรางงแต่ก็ต้องขอให้เข้าใจไว้เลยว่า choice ที่ใส่วัตถุดิบนั้นก็คือใส่กาแฟนั่นเองส่วนที่เหลือก็คือ option ตามที่ตัวของเจ้าของร้านบอกในส่วนนี้นั้นผมใส่กาแฟและใส่น้ำเปล่าซึ่งก็ตรงตามออเดอร์แล้วก็พร้อมเสิร์ฟโดยออเดอร์ต่างๆก็จะมีอยู่สี่เมนูตามที่ผมไปรวบรวมมาซึ่งเราก็ต้องทำให้ถูกต้องตามสูตรตามเมนูเหล่านี้เลยโดยเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นเราก็ไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าก็จะเป็นอันเสร็จ quest ในส่วนของครั้งแรกซึ่งตัวเราก็จะต้องทำให้ perfect อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะปลดล็อกการได้รับความสำเร็จนั่นเอง โดยครั้งที่สองนั้นผมก็ยังโชคดีที่ได้ออเดอร์เป็นกาแฟตาสว่างซึ่งผมก็ทำเหมือนเดิมแค่เพียงใส่วัตถุดิบกับน้ำเปล่าแล้วก็นำไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าเพียงเท่านี้นั้นเราก็จะเสร็จ quest ในครั้งที่สองซึ่งมันก็จะเป็นการปลดล็อก quest ประจำวันครั้งต่อไปในครั้งที่สามกับการสอบเป็นบาร์เทนเดอร์นั่นเอง โดยในครั้งที่สามที่เราได้รับ quest นี้นั้นดูเหมือนว่าตัวของอาดูเอตนั้นจะเห็นความสามารถในการเป็นบาร์เทนเดอร์ของเราจึงอยากจะทดสอบเราเพื่อเรานั้นได้รับใบรับรองในการชงกาแฟซึ่งขั้นตอนการได้รับใบรับรองการชงกาแฟนั้นในตอนนี้นั้นมันไม่ได้ทำยากเหมือนสมัยก่อนเพียงแค่คิดค้นสูตรกาแฟขึ้นมาเป็นของตัวเองและอร่อยก็จะได้รับการรองรับให้เป็นบาริสต้าได้แล้วโดยในส่วนนี้นั้นเราก็เลือกสูตรของเราได้เลยว่าอยากใช้กาแฟสูตรไหนซึ่งเมื่อเลือกสูตรไหนก็ตามมันก็เหมือนกันนั่นแหละแล้วเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอันสอบผ่านแล้วก็จะได้รับความสำเร็จจาก quest ประจำวัน quest นี้มาซึ่งก็บอกได้เลยว่าไม่ยากหรอกมั้งถ้าเราชงสูตรก่อนหน้านั้นถูกแบบเป๊ะๆอะนะ และใน quest อันต่อไปนั่นก็คือ quest อันสุดท้ายก็คือ quest ที่มีชื่อว่าวัยเด็กของพวกเขาซึ่งเงื่อนไขการจะได้รับความสำเร็จของ quest นี้นั้นเราจะต้องสำเร็จ quest ของเราเด็กๆสามสถานการณ์ด้วยกันโดยครั้งที่หนึ่งนั้นก็คือการเล่นซ่อนแอบกับเหล่าเด็กๆซึ่งสถานที่เล่นซ่อนแอบก็คือตรงบริเวณท่อระบายน้ำใต้ดินซึ่งจะเป็นการตามหาเหล่าเด็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ตามที่ต่างๆซึ่งในส่วนนี้นั้นเราจะต้องออกตามหาสองคนก็คือตัวของออเรลและตัวของวีรัสซึ่งออเรลนั้นก็ไม่ซ่อนตรงไหนเลยเพราะเขานั้นไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่และตัวของวีรัสนั้นก็จะซ่อนอยู่ตรงบริเวณนี้เลยโดยเมื่อเราตามหาเด็กทั้งสองคนเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นการเสร็จ quest ในครั้งแรกโดย quest ในครั้งที่สองนั้นก็จะเป็นการเล่นซ่อนแอบกับเหล่าเด็กๆอีกเช่นเดิมซึ่งในคราวนี้นั้นก็จะเป็นการมาเล่นที่เมืองด้านบนซึ่งในส่วนนี้นั้นเราก็จะต้องตามหาเด็กสามคนเพราะในครั้งนี้นั้นจะมีตัวของโลวี่ผู้ที่เป็นเพื่อนของวีรัสมาเล่นด้วยโดยตัวของเธอนั้นจะซ่อนอยู่หลังกล่องซึ่งก็คือกล่องตรงบริเวณนี้เลยต่อไปก็ตัวของออเรลก็ไม่ได้ซ่อนอีกเช่นเดิมเขามัวแต่สนใจหนังสือนะและคนสุดท้ายวีรัสเขาจะซ่อนอยู่ในตรอกนี้ และเมื่อเราตามหาเด็กได้ครบทั้งสามคนเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นการเสร็จในส่วนของ quest ครั้งนี้เราก็ต้องรอ quest ครั้งต่อไปมันวนมานะก็ต้องลุ้นให้มันไม่สุ่ม quest ซ้ำมา และเมื่อเราสุ่ม quest นี้ได้อีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้วในครั้งนี้นั้นก็จะไม่ได้เป็นการเล่นซ่อนแอบแต่อย่างใดแต่จะเป็นการเดินเล่นภายในเมืองของเราเด็กๆซะมากกว่าก็จะมีทั้งไปเดินเล่นตรงบริเวณน้ำพุไปที่สำนักข่าวสตรีมเบิร์ดแล้วก็จะมีการพูดถึงพ่อของลูวี่ผู้ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ของสถาบัน Fontaine และแถมยังเป็นนักวิจารณ์ข่าวอีกด้วยนั่นก็ทำให้ตัวของออเดลนั้นอยากเป็นนักวิจารณ์ตามและเมื่อเด็กๆวิ่งเล่นกันมาได้สักพักแล้วก็ได้เวลาของการทานอาหารแล้วแต่ดูเหมือนว่าตัวของลูอิสที่เป็นเจ้าของร้านขนมนั้นจะไม่มีวัตถุดิบทำขนมให้กับเหล่าเด็กๆซึ่งมันก็ไม่ตกพ้นที่จะเป็นหน้าที่ของเราต้องออกไปตามหาผลส้มมาให้เขาเพื่อทำขนมให้กับเหล่าเด็กๆเพียงเท่านี้นั้นก็จะเป็นอันเสร็จ quest นี้แล้วตัวของเราก็จะได้รับความสำเร็จมาก็ลุ้นให้มันสุ่ม quest ได้ต่อเนื่องกันแบบไม่ซ้ำอ่ะนะขอให้ดวงดีก็แล้วกันทุกคน ก็จะเป็นการจบไปสำหรับความสำเร็จที่เกี่ยวข้องกับ quest ประจำวันที่เพิ่มเข้ามาใน patch สี่จุดศูนย์ ซึ่งความจริงเนื้อเรื่องของ quest หลายๆ quest นั้นมันอาจจะยังมีต่อใน quest ประจำวันต่อๆไปแต่ผมเอามาแค่ในส่วนของที่มีความสำเร็จก็พอซึ่งถ้ามันมีอะไรเพิ่มเติมหรือความสำเร็จเพิ่มเติมผมก็จะมาต่อไว้ให้เอาเป็นว่าวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าหากผมมีการสรุปข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนั้นผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามดูสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนละบ๊ายบายจ้า